เห็นสีเสื้อไม่ต้องถามนะคะวันอะไรนะคะติใส่ เสียง คือเราเป็นคนสงสารแม่ค้าเนาะคนเฒ่าคนแก่เขาขายแกทำลูกชิ้นทอดแล้วติก็ติเป็นคนกินน้ำมันปาล์มไม่ได้ ก็เล่นกินสองวันติดกันนะสภาพเสียงเลยเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ็นดูเขาเอ็นเราค่ะ แล้วก็ทำให้เสียงตัวเองนี่ นะเป็นแบบนี้นะคะโอ้โหเล็บฉีก ไปแกะไอ้นั่นไง ฉีกเลย วันนี้วันจันทร์มาจัดหนึ่งชั่วโมง เนี่ยถึงเวลาแล้วสิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวรอเข้าข่าวห้านาที นะมาทักทายท่านผู้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวนะไหว้ไมค์แป๊บหนึ่ง เอ่อจริงๆเนี่ยการจัดรายการเนี่ยมันมีมันมีคาถานะจะเป็นคาถาอะไรก็ได้ที่เป็นคาถาส่วนมากติดจะใช้คาถาเกี่ยวกับการใช้เสียง นะคะแบบว่าจัดรายการแบบไหนให้คนแบบคนได้ยินเสียงเราเนี่ยถึงเสียงจะแหบอย่างแต่คนก็เออโอเคเขาติดใจเสียงเราเขาฟังเสียงเราเขาโอเคอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกคาถาหนึ่งที่สุดก็คือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า จะสวดอยู่ตลอดเวลาละกาลวิกนโมพุทธายะนี่คือคาถาที่เราใช้จัดรายการ ส่วนคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าก็คงคิดว่าหลายคนก็คงจะสวดได้นะอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธาวิอิ ใครวะ นะส่งข้อความเข้ามา แล้วก็ เรื่องของการดูดวงนะฮะเดือนนี้เดือน เดือนแปดก็คือเดือนสิงหานะสิบสองสิงหา จากค่าดูดวงของตีตีอยู่ที่ในในในราคาก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทเอาแค่สิบสองคน นะ จาก หมื่นสองพัน นะ หมื่นสองพัน นะตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งนะก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ก็คือเอาแค่สิบสองคนตอนนี้จองมาแล้วแต่ยังไม่เต็มถ้าเต็มเราจะประกาศสำหรับคนที่ อยากจะดูดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวกับตินะที่ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง สี่ สี่ เก้า เดี๋ยวติเช็คไมค์ก่อนนะติเช็คหูฟังติก่อนไอ้เรื่องใหญ่ที่สุดคือเรื่องหูฟัง วันนี้มาแบบอิดโรยเมื่อคืนนอนน้อยเพราะว่าแมวกวน นะลูกชายตบไอ้ทองไงนะใช่ไอ้ทองกวนแม่มัน เอ๊ะมันยังไงวะนี่ สายเรากลับบ้านหรือเปล่าวะ อ๋อเราไว้ตรงนี้นี่เนี่ย เพราะสายนี้มันสั้นสายอินเตอร์มันสั้นนะ จริงๆสายหูฟังนี่มันจะดังชัดไม่ดังชัดดังดีไม่ดังดีและเสียงจะออกมาเพราะไม่เพราะนี่ท่านผู้ชม ทองแดง นะคะอยู่ที่ทองแดงข้างในมัน ติดเสียบผิดด้านหรือเปล่านี่ เอ๊ะเดี๋ยว สีแดงเสียบตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ว่ามันโอเคป่ะ มันขาดไงใส่เดิมมันขาด
แม่น้ำเมยยังคงขึ้นลงรวดเร็วตามสถานการณ์
ก็เลยซื้อใหม่ใส่ใหม่ก็กระดัดแค่นี้
อย่างต่อเนื่อง
แต่มันยืดไม่ยืดแต่มันมันตึงไปไงในการจัดรายการ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังคงมีการเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน
เดี๋ยวนะคะ โอเคเลย คนหาเลยหัวเม่ง หัวเม่ง น้ำท่วม หนึ่งเมตรก็ถือว่าลดลดลงเยอะนะ ฝนตก ฝนแรงก็มีปัญหาเนี่ย ฝนตกก็มีปัญหา เนี่ยซื้อมาเนี่ยไม่เคยใช้หรอก คือคือตัวตีเนี่ยนะไม่ได้แต่งหน้านะท่านผู้ชม
เดือดร้อนให้ผู้ประสบ
ตาก็ไม่เขียนหรอกนะ
เหตุดอกไม้เพลิงระเบิด
แต่ว่าทาแต่แป้งฝุ่น
สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสต่อ
คือแป้งพับทาไหมไม่ทา
คุณณัฐพงษ์รอด
ทาแต่กันแดดแล้วก็แป้งฝุ่น นี่คือส่วนตัวตีเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รองพื้นไม่ได้อะไรนะ แต่กันแดดอาจจะมีรองพื้นมั่ง นะแต่ว่าเราแต่ต้องเป็นผิวที่อ่อนโยนที่สุดอะ
กองทัพภาคที่สี่โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่และกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
เพราะเป็นคนขี้แพ้ เนี่ยไม่เคยใช้เลยแบบเนี้ยนะแต่ก็ซื้อมางั้นแหละมันสบายดี
ได้สนับสนุนรัฐบาลในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยจะตั้งศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะล่าสุดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดนราธิวาสณ
บางครั้งก็เป็นครอบ ทำไม่เป็นเลยไหม ดูออกเลยเป็นไม่เป็นเนี่ย <laughs> ดูออกเลยนะเป็นไม่เป็น ก็ทำอะไรเขานะ
ดำเนินการจัดชุดประสานงาน
ก็ซื้อมางั้นแหละไม่รู้เป็นอันอันนี้แป้งปัดอะไรมั่งเนี่ย
และทหารช่างเข้าสำรวจความเสียหายทันที
นี่มันปัดอะไรอ่ะ
พร้อมช่วยทำความสะอาดรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและทำการซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายเบื้องต้น
ก็นี่มันทั้งสองอย่างไง ไม่ลองไม่รู้อยากรู้ไง นี่ ดีมาก
แล้วเสร็จและส่งมอบให้กับประชาชนแล้วจำนวนสามหลัง
อันนี้ทำอะไร
และอยู่ระหว่างดำเนินการอีกจำนวนสามหลังขณะที่รถทัวร์พระราชทานเคลื่อนที่ได้จัดประกอบเสบียง
เขียนตาเหรอ แล้วนี่ทำอะไรอ่ะ คือเป็นคนไม่เคยใช้แบบนี้ติไม่เคยใช้นะแต่เป็นคนไม่แต่งหน้าไง
พร้อมรับประทานให้กับประชาชนในพื้นที่ครบสาม
คือ
ประจำทุกวัน
จำได้เลยว่าเป็นคนไม่เคยแต่งหน้า
โดยได้นำส่งมอบรวมแล้วทั้งสิ้นกว่า
อันนี้ก็คือแบบทาแป้งฝุ่นแล้วก็พอ
พันกล่องและนี่ ภารกิจของทหารณัฐพงษ์ รักกันภัยรายงานครับ
แต่งไม่เป็นด้วย โอเคนะคะเดี๋ยวติเตรียมเข้ารายการก่อนบ๊ายบาย
ที่เรียกกองทัพรายงานพิเศษเจ็ด
เจอกันเมื่อชาติต้องการ